อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
เรื่องที่นั่งที่จะต้องสละน่ะ
โอ้ย อืมอืม
คือ
อืมอืม
อ่าสำหรับปูเป้เนี่ยมองว่า ถึงพระจะหนุ่มมีกำลังวังชา ถ้าเกิดคือเอาตามตรงนะที่ที่นั่งคนที่ไปนั่งทับตรง priority seat เนี่ยควรที่จะลุก หรือถ้าเกิดผู้หญิง แก่มากหรือว่าคนที่แบบโอ้มีภาวะยืนไม่ได้ท่านอื่นๆก็สามารถที่จะยืนสละได้ค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบอุ๊ยฉันอาย คือดิฉันไม่รู้นะว่าทำไม แต่ปูเป้ถ้าเห็นคนแก่หรืออะไรปุ๊บเนี่ยเรียกเลย สมสมมุติแล้วนั่งรถเมล์มาโดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนที่คนจะเข้ามา เยอะๆเนี่ย คือเคยพี่วีว่า พอฝนตกเขาจะปิดหน้าต่างรถเมล์หมดใช่ไหมคะ แล้วคนแน่นไอร้อนของร่างกาย มันหายใจไม่ออกมันอึดอัด แล้วข้างๆปูเป้คือผู้หญิงท้อง เราเห็นแล้วว่าเขาหยิบยาดมขึ้นมาแล้ว เราก็เลยสะกิดคุณตา เพราะตอนนั้นปูเป้ก็ยืนโหนอย่างเงี้ย มันก็โหนโหนกันผู้หญิงท้องก็ยืนอยู่โหนสะกิดคุณตาที่นั่งอยู่บอก คุณตาคะขออนุญาตให้ คนท้องนั่งได้ไหม คือถ้าตาหันมาพูดกับเราดีๆว่า โอ้ตาขาไม่ดีหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็จะไม่ว่าหรอกเพราะว่า ตาอาจจะมองว่าปูเป้เสือกขออภัยใช้คำนี้ แต่คือสิ่งที่ตาหันมาพูดว่า อะไรอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ฉันยืน เออ แล้วก็ทุกคนคือแบบตกใจ เพราะตาคือเล่นใหญ่มาก แล้วผู้หญิงท้องคนนั้นเขาก็แบบไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นแต่คือเขาปากซีดเขาเหงื่อแตกแล้ว แล้วกระเป๋าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บอกผู้หญิงท้องจะเป็นลมค่ะ กระเป๋าก็ตะโกน ตะโกนอยู่สามรอบ ตกใจเนาะ คือ มีใครจะสละที่นั่งอะไรไหม ปูเป้เข้าใจนะว่าสังคมคนทำงานกรุงเทพ ดูเปอร์เซ็นต์เลยจากคนที่หัวอกนั่งรถเมล์รถไฟฟ้ารถใต้ดินจำนวนส่วนมากมีแต่ผู้หญิงพี่วีผู้ชายจะน้อยมากนะคะ คือเออถ้าเราเป็นผู้หญิงด้วยกันเราจะรีบลุกเราเข้าใจหัวอกผู้หญิง แต่ มันใช้เวลาประมาณสักสองนาที ซึ่งนานกว่าจะมีคนหัวรถเมล์ที่นั่งอยู่ข้างๆคนขับอะถึงจะบอกว่ามานี่มานั่งตรงข้างหน้านี้ได้ แต่คนที่นั่งริมเนี่ยคือเราเข้าใจนะว่าหนึ่งรถมันติดเขาก็คงกลัวว่าถ้าฉันยืนฉันมันยืนนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ น้ำเอยน้ำใจอ่ะในความรู้สึกของเรานะนะแล้วคือ ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีสายตาของคนที่เขาหันมามองว่าแบบเธอสารแนอะไรแล้วแบบดูซิคุณตาตวาดอะไรเงี้ยแต่ก็มีบางคนที่ส่ายหัวกับอีคุณตาคนนี้ว่าแบบหืมถ้าไม่ลุกก็แค่บอกว่าอาขาไม่ดีหรืออะไรแต่ทำไมจะต้องแบบหันมาด่าเราว่ามีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ยืนเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในบทเรียนเวลาที่เราขึ้นพวก รถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะพี่วีเราก็จะเห็นคนหลายรูปแบบมากๆแต่ก็เอาเถอะค่ะแล้วแต่เราจะไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้อย่างกรณีพระสงฆ์เนี่ยคือที่นั่งเขาบอกอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมองว่าก็พระยังหนุ่มฉันนะห้าสิบจะเกษียณอยู่แล้วพระยืนไปสิแต่อย่าลืมสิคะว่าสังคมไทยอ่ะคือเขานับถือศาสนาพุทธกันหมายความว่ายังไงถ้ามันแออัดอย่างที่ปุ๊เป้บอกว่าเปอร์เซ็นต์เพศหญิงมีเยอะที่ขึ้นรถสาธารณะ แล้วจะให้พระเนี่ยหลบโยมสีกาอย่างไรเวลาที่ยืนโหนรถเบียดเงี้ยพระก็ต้องยืนแบบรีบๆติดกับอีอีผนังใกล้ๆกับประตูน่ะคือเล็กๆน้อยๆก็ก็แอบหวังในใจว่าจริยธรรม หรือว่าการที่เราจะมีน้ำใจจรรโลงอะไรแบบนี้มันน่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่บ่อยที่จะเห็นภาพน่ารักน่ารักนะคะแต่ก็อยากสนับสนุนว่าอ่ะเรื่องอย่างเงี้ยมันมีการเถียงกันว่าอ้าว ทำไมไม่ยืนให้ผู้หญิงแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยปูเป้มองว่าถ้าเรามองในเรื่องของการเท่าเทียมของเพศอ่ะมันก็ใช่ผู้หญิงก็แข็งแรงทำงานมีแขนมีขาก็ยืนก็ยืนได้นะคะก็แต่งตัวให้มันเหมาะสมส้นสูงเมื่อยเท้าดิฉันก็เข้าใจคุณละอ่าแต่ถ้าเกิดผู้ชายเขาไม่ลุกให้คุณนั่งอ่ะคุณก็อย่าไปกระแนะกระแหนเขายกเว้นคุณจะเป็นผู้หญิงที่ท้องหรือว่าขาหักมีการดามดามมาแล้วไม่มีใครลุกเลยอันนั้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับคือเขาก็จะส่วนใหญ่เขาก็จะกำหนดที่นั่งให้กับกลุ่มคนที่ต้องการที่นั่งจริงๆไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งบางทีเวลาชั่วโมงเร่งด่วนคนเยอะเขาก็อาจจะมองไม่เห็นจุดตรงนั้นเพราะว่าคนก็เต็มไปหมดแล้วก็ไปนั่งที่คือด้วยสำนึกเนี่ยถ้าเขาบอกแล้วว่าเป็นที่สำหรับพระสงฆ์หรือว่าสำหรับสตรีมีครรภ์หรือ
อืม
ราเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปนั่งอยู่แล้วนะครับยกเว้นมันไม่มีจริงๆไม่มีใครเลยจริงๆแล้วที่นั่งมันว่างหรือยังไงก็อันนั้นก็แล้วแต่
ค่ะ อ่า
ว่ายังไงก็ใช่ไหมฮะแต่ว่าอืม
ใช่ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของ
คือ
สำนึกเนาะแล้วก็เรื่องของวินัยด้วย
ค่ะ
ผมครับผมแล้วก็น้ำใจสำคัญ
ทาง รถไฟผู้ให้บริการเขาก็บอกเขาบอกอยู่แล้วว่าจริงๆอะนั่งได้แต่ถ้าคุณเห็นปุ๊บเพราะว่าคุณนั่งทับอยู่ในที่ที่เขาจับจองเอาไว้ถ้าเขามาคุณต้องสละนะเออมั่นก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม อืมอืม ต้องลุกใช ใช่ อืม
อืม